ปิงครับ
อีหยังหมักตะลิมปิงอีหยัง
ไม่เคยกินจี
ตะลิ่งปิ่งมาจะใส่
ตะลิมปิงมันกัดสมๆเลยเนาะ
กันนั่นละ วันนี้ไลฟ์สด
สิมาขลายอีหยังบ่แมน
วันนี้ไลฟ์สดรอบพิเศษ
ไหน
ไลฟ์สดรอบพิเศษนะครับ วันที่ห้ากับวันที่หกนะครับผม
เวลาเหลือเฟือ
เป็นไลฟ์สดรอบพิเศษนะครับ น้องเว็บอาการดีขึ้นไหมน้องเว็บก็
ฟ้าเอ้ยเบิ่งราคาห้องไรไปตามไล่น้องสาก่อนไม่ยังกล่องก็ไปแก่เพียง
น้องเว็บอัปเดตอาการผ่านเพจน้องเว็บแล้วนะครับ น่าจะ ดีขึ้นนะครับ
อาการของน้องสแตมเป็นยังไงบ้าง
อาการของหนูตอนนี้
เดี๋ยวสิเดียว
เขาไม่ได้บอกหรอกเลย
โตเกียวลัมซิ่ง อี พี ที่เท่าไหร่ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
วันที่สิบเก้านะครับผม ซื้อ อี พี ยี่สิบเจ็ด จะได้ดูสองวันนะ special วันที่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่สิบเก้าเป็น
เอาวันที่สิบเอ็ด special ที่ไหนครับพี่
ได้ไถนากับพี่ก้องนะครับ
เอาขันสิขันสิขันสิบเอ็ดนะซี่เกมกับบริยู เพราะว่าซี่เกมไปแข่งวิชาการ
ไปยังก่อน
แข่งวิชาการ
องค์ล่าง
เอาเนื้อมาตั้งแต่เจ้าอยู่หรือว่ายังมีวิชาการ
มีอยู่
นี่ค่ะ
ที่ไหนนะพี่น้ำนะ
วัน
ศิลปะหัตถกรรมเด็ก
ที่สิบเอ็ดน้องซีเกมไปแข่งร้องเพลงนะฮะทุกคน
พี่น้ำไปพี่น้ำ
ศิลปะหัตถกรรม
ตะกี้ม้วนม้วนได้ไปแข่งอ่ะงานศิลปะ
ซื้อแล้วค่ะขอบคุณนะครับ
เสร็จจากงานไปกินตีม้วนไป
ไทยชีพาชี้แจงเป็น
ไปกินมา
ระดับประเทศ
มาแล้วเรียบร้อยค่ะ
แล้วมันจะประท้วงกันเรายกเลิกพอดีได้ไม่ได้ไป
ทักผิดไม่มีคนอ่าน ซื้อวันนี้ดูได้ห้าหกหรอคะเพื่อนชินจ้ะ
อืม
เมื่อไหร่สองหมื่นเมื่อไหร่กับมื่อหนึ่งบ้าง
มือเดียวมั้งไม่แน่ใจ
ผมกับว่าแน่ใจเจ้ากับอาร์เซแมนน้องสแตมไปอยู่ข้างนอกคนเดียวไม่คิดถึงพี่ๆหรือลูกพี่น้ำพี่อาม
มาค่ะหนูกับเขามาทุกมือค่ะ หนูกับเขามาอยู่ทุกมือค่ะ
เออ เดี๋ยวว่า
มันหวานแหบข้อไหม
อ้าว
อ๋อสูงมือโลกคือหรือจังไหน
วันนโลกดิ
ไปกินเนี่ยหวานหวาน
หรือแบบใด
มือโลก
ไม่เกี่ยวกับปอกก้อนหน่อยไหม
แป๊บแป๊บ
โอ้ยยังไอค่ะกินป๊อปคอร์น
กินมันหายไอ เดี๋ยวเราจะบอกว่าฉันกำลังมันแห่งเพียงเนี่ยกับตาม มา
เป็นไข้ให้กินน้ำเย็น
อืม
เรียบร้อยค่ะเขียนคิว
แต่ทุกห้องกลับไปเนาะ
บัวหนี
โอ้เร็ว
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
คิวสวยไปค่ะติ๊กแล้ว
แต่งหนาแล้วนะครับไออาร์มท่าปากเลยบ่หรือว่าเอาไปท่าหยุด อืม
ทุกคนกดเร็ว
กำลังไปอยู่
ไลฟ์คืนนี้สามารถดูได้แค่คืนนี้นะครับเป็นไลฟ์พิเศษจากทางร้านปอกุ้งเผาแมนครับ
ค่ะขอบคุณของขวัญด้วย
เล
เป็น
นะคะ
ิศ
เป็นไลฟ์ดูได้แค่มื้อนี้ด้วยครับเป็นไลฟ์พิเศษนะครับไลฟ์เฉพาะกิจนะครับ
แมนค่ะเป็นไลฟ์ อี พี พิเศษเด้อพี่น้องค่ะ
อืม
พี่เสียซ้ำไหน
พิเศษทำใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่ค่ะ
อืม
ถ้าติซ้ำใส่ใครหรือว่าก็จะว่าเบิ่ง
รักทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ใส่ใครเป็นไดโนเสาร์หมดเลยเนาะ
ใส่ไข่นกกระจอกเทศ
บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทได้พี่น้องเด้อ แต่ว่า เมื่อนี้มักอยู่นะครับที่พาเพราะว่ามันแบบมันวินเทจดีนะครับผมชอบ
จะอยู่จะสามคืนเด้อ
แม่นอยากให้เพื่อนแบบเปิดยุ่นี่ให้ เพราะว่า
กันว่า
มากสไตล์แบบนี้แบบ เป็นอะไรที่ไม่หวือหวาไหม
มูลนิธิสิ
ตอนนั้นสนุกมันเลยทีกู
เคยนอนตื่นขึ้น รถตู้มาจอดปุ๊บข่อยเปิดประตูลงมาเอาตกใจถือมองว่าเดียวเดียวเขาจะมาอย่างงู้นนี่ที
เพราะตอนแรกคอยนึกว่าเขาจะแวะ
ทักทายได้นะครับ อืม บ้านร้อยยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นให้น้องนะครับ
ซ้ำเก่าซ้ำเดิมเนาะค่ะแล้วก็
ครูหายดีแล้วเหรอหายดีแล้วครับ แต่งหนาว่ากาแต่งหนานะครับยามนั้น ยามนั้นนั่นเขาตา
งานผิวเพราะว่าฝ่ายคุณจังก็ยังเห็นอยู่นะครับ
ใส่บ่
มีเพลงขูรูบอกค่ะขึ้นนี่มีครับมีมือนี้มีขูรูอยู่ด้วยครับ
คุณลุงที่หัวร้อน
อาดาวลง
อันนี้สร้างอาร์มกำลังแต่งหน้าให้อยู่นะครับ
ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงคู่ชินจังว่าซั่น
ก็คือเหงื่อ ออกเร็วดี
สร้างอาร์มกำลังแต่งหน้าให้ <coughs> งานบวชครูชินจังหมอลำอยู่วัดไหนคะ ลงหนาบาทเลยเด้อครับเดินหนาบาทเลยครับ บ่ได้ลงวัดเด้อครับ
เอาหัวไปบ้านแบบไหน
อยากไปอยู่วัดหลวงพ่อเจริญเลยครับ
เดินหน้าบ้านครับเดินเดินปลายเพลง
สวัสดีพี่เล็กแบนโซนะครับสวัสดีค่ะหายสบายดีใช่ไหมครับ สบายดีครับขอบพระคุณพี่เล็กอย่างสูงเลยนะครับ
ยังสูง
เมื่อนั้นเขาโรงพยาบาลพี่เล็กก็ไปเยี่ยมนะครับวันนั้นเข้าโรงพยาบาลพี่เล็กแบนโซนะครับกับแม่แอนนะครับก็ไปเยี่ยม
หืม
ซื้อของฝากไปเยี่ยมนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลขอบคุณพี่เล็กนะครับแบนโซนะครับ
พี่เล็กก็บอกว่าติดกันทุกวันพี่เล็กนะครับแบนโซนะครับตัวพี่เล็กแบนโซนะครับ
เสร็จไปเนี่ย
ผู้มีพระคุณกับน้องๆชาวโตเกียวมิวสิกนะครับตั้งแต่อีพีแรกตั้งแต่มาตั้งแต่ก่อตั้งค่ายวันนี้พี่เล็กเนี่ย
เย็น
อีหลีบ่
เสียงชินจังดีค่ะก็จะ
ขอบคุณครับ เพื่อชินจังหายดีแล้วเหรอคะคิดถึงค่ะ คิดถึงนะครับ คิดแตง ดำข้อไก่
พี่แตงออกจากไลฟ์หนูไปดูครูชินจังเหรอนี่
เย็น เย็น เย็น
คอยหัวค่ะคอยเห็นคลิปนี่โอ๊ย ผู้เจ้าก็คิดพอเฮ็ดไป
เสร็จแล้วกระสุน
ก่อนมันเปลี่ยนใจ คนหาคนไป กะเดี กะโด
อืม แต่งหน้าแล้วนะครับรอทำผมนะครับ
คือว่า
ออกมาจากสแตม
ว้ายพี่แตงใช่ไหม
เบื้องสแตมกับซ่อนในเบื้องคู่ชิงจังน้ำหลับพี่น้องเพราะว่าเสียงเขาไป <coughs> เขาไปได้เคียงเขาหมดละ
รู้สิว่าเพื่อนผู้ที่จากสุภาพนะคะเศร้านี่ เพื่อนแวะเขาห้องน้ำตั้งแต่ปั๊มแรกตั้งแต่ออกจากออฟฟิศจนมาปั๊มสุดท้ายกัน
เขาซ้อมความนุ่งดอกว่าบาป
โอ้ย
เอาเอาก็จะอย่างไหนให้ด้วย
นางเจือนาแหม นางเจือนา
กูจะเตือนว่าตอนเราอันแม่อันนั้น
เออ
บ้านสวน
บางส่วน
ฮะไอ้งุนตากันนะ อ่านสวนไอ้ก็ได้เล่าต่อ
แม่นข่อยกับเมื่อตาขึ้นมาบ้านสวนข่อยก็รับต่อ
ว่าได้กินของลงไปอย่างนั้นน่ะหิว
ลงมาเหี่ยวสินะคือมากูขอน้ำเปิดแล้วน้ำงูเลี้ยงให้โว้โว้ เออกูจะลงมาหนึ่ง
มึงก็บ่ห้อง มึงห้องกันช่วยด้วยบ่
กูห้องเลยช่วยด้วย
เข้าไปหาสแตมก่อนสาบ่พื้นครูจินจังแน่อยู่ในครูจินจังบ่พื้นสแตมเลยนะครับ
มาค่ะพี่แจงว่าบอกพื้นผู้ชินจังสภาพบอกพื้นผู้ชินจัง
ฝากในด้วยครับมือแรงนี่เป็นไลฟ์พิเศษนะครับรอบพิเศษนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเบิ่งได้หมื่นแรงมือเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับมือแรงเนี่ยครับได้ฟังแน่นอนครูรูนะครับ
อย่าฟาวเอามันยังบดสำเร็จเสร็จสิ้น
หลังจากที่ หลังจากที่พี่น้องก็ได้ฟังมาโดนมาหลายงานแล้วครูรูมือแรงนี่ก็สิจัดเต็มให้นะครับ
ก็ดีจัดเต็ม
อย่าเด้
ยันกูรู้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมาหมีนะครับ
อืม
มาผู้ชินจังมา
อืมอ่ะ
ผู้ชินจังดีค่ะมันเห็นว่าคนในไหลข่อยมีแต่ถ่วงกันเลย
เอาไอ้กล่องเดี๋ยวขอไปเห็นผมกัน
มา เร็วเร็ว
โอ้ย หน้าท้องน้อยน้องแห้ง อยากให้อายเข้ามาซอยน้อง อยากให้ลอง
อย่างลองปล่อย
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
น้ำ
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเน่
ฟ้าบอกกันลองกันหน่อยฟังหน่อย
มีบอกเลยข่อยมานอน
ที่คุณคุณจูนี่ลองนะ
ก็ไม่อาบเด้อมาแรกนะ
อันไหน
นี่เหรอ
เห็นแกมเข้าวงโปงลางแต่พี่โนอยากภาคภูมิใจแทนครูชินจังแม่ค่ะ
บอกตามตรง เดี๋ยว
อันเพลงอย่างอ่ะ
แนวมาเพิ่นก็ค่ะพี่น้อง้ค่ะ
โอ เพลงกันบอกตามตรง
เพิ่นว่าภูมิใจแทนเจ้าเห็นซี่แกมมันเขาวงโปงล่างแบบ
ความรู้สึกน้อง
อ๋อ
บ่คือเก่า
ลองมาเป็นมาเคยฟัง
ที่แต่ต้มจัดดู
ฮะ
บอกตามตรง
บอกตามตรงความรู้สึกน้องบอกคือ เก่า
บ่บ่ขั้นเอื้อนหลายบ่ได้ล่ะ
โอ้ย
ที่เก่า
มันต้องตกป๊อกตกป๊อกหล่นน้อง
เนี่ย
คือเก่า
เออ บอกตามตรง ความรู้สึกน้องก็คือเก่า
เก่า
จริงจังยังเห็นคือนี่
คือแล้วแล้วเอาหนึ่งสองสามเอาแล้ว
นี่ดิ จริงจัง จริงจังเห็นคือนี่เอาบอกตามตรง
เอาเร็ว
โอ้ยเขาบ่มีเสียงพี่น้อง
ว้า
ลองมือ
บ่ว่าเฮ็ด
หนึ่งสอง
เฮ้ยวันนี้เฮ็ดเรียนเฮ็ดดีดี
เอออีหลีเมน
เริ่ม กว่า
เฮ้ยว่าเป็นหรอ
ฉันเคยได้ยินอยู่
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ็ดบ่เป็น
วันที่เจ็ดเด็กๆมาด้วยค่ะวันที่เจ็ดเด็กๆก็มาค่ะ
เร็วเร็ว เสีย เจ้ามันเสียเสียเสียเนี่ยมันต้องสุดท้ายมัน
วันที่เจ็ดเด็กๆก็มานะคะ
เสีย เนี่ย เร็ว
เฮ็ดบ่เป็นดอก
เอาเร็วเร็ว
ในสอนเขาคนไหนคือคือ
เมนอีหลีอะ
เร็ว เร็วบอถาฟังอยู่เดียว
บ่
เรื่อง
เร็ว
ก็สั่นเขาเห็นผมให้
เออเออ
เออ โอเคเอาไว้เสียเนี่ย
เร็วเร็ว
สีสปีเลย
บอ ถาฟังอยู่นี่
ใช้คอนแทคเลนส์อยู่
ไม่เอา
ที่เราคนละกินไอกินอะไรหนู
เร็ว เร็ว
คือเปิดถุงแล้ว
บอ มาเที่ยคนบ่
โอ้
มาเที่ยน ยวนเฮ็ดเล่นน่ะนะ
เอากินเพลงนี้ก็น้องสิรอนครับ
เพิ่นเฮ็ดอีดี บอ เร็ว
บ้า ไม่เอา
หนูไม่รู้
เออ
หนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อ
โอ้ยมาแอบแบวอย่างคะ
เร็วเร็ว
บอกไปยังมั่วหนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อ
เร็ว
กิน
บอ
หนู
มันบอกบอกทำเธอนะ
บอก ต้องอันนั้น
ไม่แห้ง
นะ
บอก
เร็ว
ยายบอกกันนั้นดูถ้า ถ้าเธอเอาฉันเป็นงัวดู
บอกตาม ตาม
เอาเดี๋ยวว่าฉัน
โอ้ยยังวะคุณจริงจังวะ คุณจริงจังว่าเฮ็ดคือคือพี่น้อง
ยายบอกกันเร็วๆถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นงัว
คือ บ่แม่นแกล้งเพิ่นเฮ็ดคืออีหลี คุณจริงจังบากตามเธอเนี่ยมันสะบัดนั่นพร้อมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดคือคือ บากตามเธออย่างนี้มันจะมีแบบ
โอ้ย
อีหลี
ข่อยกำลังจะว่าโทรศัพท์ข่อยเสียไปใส่แล้วมันอะไรสดอยู่ข่อยลืมเข้า
คุณจังร้องเพลงหยังมื้อนี่
ลองให้คุณรู้
กูรู้
คูลู
สูชากุหลาบเป็นเสียงเรื่อง
เราเพลงคุณลุงคิดลิ้นขันลัน
คุณจะ
ชา
คุณ
จังร้องเพลง
กุหลาบสาม
กินคนละ
เดียว
คู
ชากุหลาบสามรอบแล้ว
ลู คูลู
คุณจะสั่งร้องเพลงเดียวเด้อมื่อนี้
คูลู คูลู
ครูรู้เพลงเดียว
กองเราด้วย
ก็นั่นแหละแล้วก็ล่างหน้าไว้
คุณรุ่นที่นิ่มของลำด้วย
บ่บ่ร้องบ่เป็น
เรากระเดาออก
มีคู่ที่จังร้องเพลงนี่ดีกว่าหมู่ คูลูคอลายคอลายคอลายนี่
มาซาดูแม่ด้วยล่ะ
กับแมง
มาแนวเลย
เออเอามาลองเพลงตะของอ่ะนะ
เพิ่นร้องบ่คือ
มาเอามาลองมันดังเน่
เออเพลงเจากของเพิ่นบ่ไปร้องเด้
มันดังเลยอ่ะคุณหูจากไหน
มาเร็วเลย บอกอะไรครับมาโทรหาคือมาเร็วเลย
มักแล้วเด้อมักเจ้าอย่างแฮงบ่ฮัก
มาแล้วเด้อ
มักแล้วเด้อฮักเจ้าบ่
มักแล้วล่ะ
เออพยายามพยายามบอกว่าเป็นตะลองคือ
มักแล้วเด้อ
มักแล้วล่ะมักเจ้าอย่างแฮง
มักเจ้าอย่างแฮ
ไอ้ก้องคอยบอกว่าให้เจ้าถาลองเพลงคอยแต่ง
งแก้มแดงแดงตาฮักตาแหงตาฮักตาแพงเอาให้
ไอ้ก้อง
ลงแล้วเด้อ
มักแล้วเด้อลงแล้วเด้อผู้สาวรุ่นใหญ่
ไอ้ก้อง
ห้องหัวใจจะไม่ผู้ใดอะไรเงี้ย
ไอ้ก้อง
เออเออเออ
ว่า
คอยบอกว่าให้เจ้าถาลองเพลงคอยแต่งนั่นหรอ
เออถาลองอยู่แล้วล่ะ
เพลงไง
เอ้ยมันมวนเด้อเจ้าถาฟังขั้ว คุณรุ่นคิลลิ่งคนรอน
คอนลอนคอนลอนแค่แหลว่าแต่มีรู้
หลายคอยมา
คำว่าเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผม
แม่
แมนครับผมเมื่อนี้อาจจะเป็นอัน อี พี พิเศษนะครับผม อี พี บ่
รอบพิเศษ
โอรอบพิเศษนะครับผมปอกุ้งเผาอันเอียงก็
ราชพฤกษ์
ราชคือ
ราชพฤกษ์โอ้ยบ่ได้มีข้อมูลเอียง
ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์ค่ะหนึ่งวันนี้
บ่เคยเก็บของมูลเนี่ย
เออ ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์นะครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผม
วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
กสิมี
ปอกุ้งขาวนะสุดปิ่นเกล้า
กสิมีไรกล่องใหญ่ทางอันเพจ
ขอไปน้องตัว
โอ๊ต
ฮะ
ไปน้องตัว
โอ๊ต ทางอันทางอัน
มาที่แต่ไม่มุ้งไม่ให้หรอก
ทางอย่างทางร้านนี่เนาะแม่นบ่
คุณลุงกินลิ้นคนหลัง
แม่แม่อะไรล่ะลูก
ไลฟ์ของร้านนะครับผมไลฟ์ของร้าน
ทีมมันนะอันนั้น
เออ
ติดตามนะครับผม
ที่มันอินดี้อินดี้เลิฟอย่างไรที่นี่ไร
บอกตรัง
รอบพิเศษนะครับผม
อินดี้สมาย
เออ
อันนี้กลุ่มปิดบ่
แม่
กลุ่มปิดด้วยนะครับผมฝากซื้อ
เอาอีบีสมัยมันที่คืออะไรเหรอ
หากซื้อบัตรจองตั๋วนะเด้อพี่
แม่แม่
หมอลำ
น้องเด้อ